กลับมาพบกันกับโปรแกรม Filmora Pro ใน Editinglife Tutorial ครับ แหล่งรวมพลของคนรักงานตัดต่อโดยเฉพาะครับสำหรับวันนี้ผมจะสอนวิธีการทำขอบดำหรือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในภาษาตัดต่อเขาจะเรียกว่า Letterbox นั่นเองครับ Letterbox เนี่ยมันไม่ทำอะไร มันสำคัญยังไงทำไมมันต้องไปทำขอบดำขอบขาวอะไรอย่างนี้คั่นไว้นะครับ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ของมันนะก็คือเอาง่ายๆว่ามันจะเป็นการแบบ cut scene แบบเปลี่ยนอารมณ์จากอารมณ์ที่ฟูเต็มภาพเต็มจอมาค่อยๆเป็นภาพ fade ดำออกมา มีขอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวแบบ cinema ให้มันดูแบบแตกต่างจากฟุตเดิมประมาณนั้นครับเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคเนี้ยในการทำงานนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยครับว่า Letterbox ใน Filmora Pro นั้นเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็หน้าตายังไงจากการใช้งานยังไง ติดตามตัวอย่างกันก่อนเลยครับ อันนี้ผมจะตั้งค่าของ Letterbox ของกรอบดำเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับให้มันเป็นอ่าแบบ Y นะครับ ให้เป็นแบบ Y Cinema นะครับ มันก็จะออกมาเป็นทรงประมาณแบบนี้นะครับ นี่ โอเคครับประมาณนี้ครับ มา ถ้าพอแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาเลยดีกว่า สำหรับการทำงานครับเราก็ไป import ไฟล์แล้วก็ตัดไฟล์ footage ที่เราต้องการจะทำ Letterbox ในโปรแกรม Filmora Pro ให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งผมทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราก็มาที่หน้าต่าง Effect กันเลยนะครับ นี่นะครับหน้าต่าง Effect นะครับ เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราก็เลื่อนลงมาหาคำว่า generate นะครับ นี่แล้วก็คลิกนะครับ ไอ้ลูกศรจากทางด้านที่เป็นแนวนอนนะครับ ให้มันกลับหัวลงมาชี้ลงข้างล่างลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาสักพักหนึ่งครับ เราจะเจอกับคำว่า Letterbox ตรงในหมวดของ generate นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับทำการดึงนะครับ Letterbox ของเราเนี่ยมาวางไว้ในคลิป หนึ่ง นะครับ คลิป สอง คลิป สาม แล้วก็คลิป สี่ ของเราตามลำดับนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะดึงลงมาที่คลิปแรกก่อนนะครับดึงลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ลากลงมาวางไว้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นการ crop ภาพของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยถ้าเราจะเอาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะตั้งค่าค่า aspect ratio เป็น สองจุดสามห้า ต่อ หนึ่ง นะครับ เป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่เราจะเอาเป็นสีดำ สีขาว สีเขียวอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ เนี่ย สีแดงนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เราก็สามารถปรับได้เลยจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้มันจะมี preset ให้เราเลือกด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราไม่ชอบแบบ สองจุดสามห้า ต่อ หนึ่ง เนี่ย เราก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีทั้งเป็นแบบ IMAX Film Full Frame นะครับ มี Widescreen Cinema นะครับ มีแบบสี่เหลี่ยมนะครับ มีแบบ Widescreen Cinema Ultra Panavision นะครับ Widescreen Cinema ยี่สิบสองจุดสามหนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ อ่า สามต่อ สอง ครับ สี่ต่อ สาม ห้าต่อ สาม ห้าต่อ สี่ หกต่อ ห้า สิบเอ็ดต่อ แปด สิบหกต่อ เก้า สิบหกต่อ สิบ มีหมดเลยครับ เราจะเอาแบบไหนก็ได้ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกไปได้เลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแบบตรงนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดสาม ผมจะเลือกเป็นแบบ IMAX Film แล้วกันนะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ IMAX Film ผมก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า ถ้าเราเลือกเป็นแบบ ตรงนี้ครับ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ Widescreen Cinema นะครับ อ่า ถ้าเราเป็นแบบแรกที่เราผมเลือกไว้นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับ สองจุดสามเก้า ต่อ หนึ่ง นะครับ Widescreen Cinema นะครับ อ่า หรือจะทำแบบเป็นแบบ Ultra Panavision ก็ได้ Ultra ก็จะหดลงมานิดนึงนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ครับ Widescreen Cinema ก็จะเหมือนเหมือนเดิมกับตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมก็จะปรับไปเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจนะครับใน preset ที่เขามีให้ครับ เราก็สามารถเลือกเพิ่มเติมได้จากตรงนี้ครับคำว่า Adjust Ratio เนี่ยแหละครับ กดลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือก Custom จะมีสองแบบนะครับ ก็มีแบบที่เป็น Ratio ก็คืออัตราภาพนั่นเองครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนะครับ อ่า ความกว้างคูณความสูงนะครับ หรือตัวนี้ก็คือ resolution กับตัวที่เป็น ratio นะครับ ความละเอียดของภาพกับอัตราภาพนะครับ เราสามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ โอเค ถ้าเราเลือกเป็นแบบ ความละเอียดของภาพก็เป็น W คูณ H ก็คือกว้างคูณสูงนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นแบบ ratio อัตราภาพนะครับ ก็คือ หนึ่งต่อ หนึ่ง สี่ต่อ สาม สิบหกต่อ เก้า อะไรพวกนี้ครับ เราก็จะเป็นตัวนี้ครับ ratio ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ โอเคครับ เราเลือกเป็น ดับเบิลยู เอช นะครับ ก็คือความละเอียดของภาพนะครับ เมื่อเราเลือกมาเรียบร้อยครับ มันจะมีคำว่า wide ก็คือความกว้าง height คือความสูงนะครับ ถ้าเราเลือก wide นะครับ เราเลื่อน wide ไปทางขวามือนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า แบบนี้ แต่ถ้าเราเลื่อน height นะครับ ไปทางขวามือปุ๊บ มันจะเป็นแบบตีบมาเป็นแบบแนวตั้งนั่นเองนะครับ นี่ ครับ เราก็สามารถเลือกได้เราจะเอาแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้นะครับ อ่า ผมว่า หลายๆคนชอบใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแบบฟิล์มต่ำๆแบบนี้แล้วก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปถ้าต้องการที่จะใช้อย่างนี้ต่อไปเราก็มา copy เลยนะครับ นี่ copy นะครับ แล้วก็มาวางนะครับปึ๊บนะครับ วางปึ๊บนะครับ วางปึ๊บแค่นี้เองครับ มันก็จะเป็นการทำภาพแนวแบบ Little Box ในโปรแกรม Filmora Pro เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเอามาใช้กันได้ครับสำหรับตัวโปรแกรม Filmora Pro แล้วก็เทคนิคนี้นะครับ อย่าลืมเอาไปใช้กันได้ ถ้าสายงานเราเป็นลักษณะงานแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ แล้วก็อยู่จนจบคลิปแบบนี้ครับ หวังว่าจะได้ความรู้ดีๆ เอาไปฝากกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับพบมาสำหรับคราวหน้า ผมจะเอาอะไรมาฝากกับตัว Filmora Pro ก็อย่าลืมกดติดตามรับชมได้เลยสำหรับวันนี้ครับต้องล่ำลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ